สวัสดีค่ะ ดิฉันมยุรีเลโดค่ะ
ดิฉันอนันตยาชิดชมค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการโอหมื่อโชเปอร์รู้ลึกรู้จริง รู้เท่าทันข่าวนะคะ ประจำ วันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทางเพจ Facebook โอหมื่อโชเปอร์หรือทาง YouTube Channel นะคะโอหมื่อโชเปอร์ค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าว World Happiness Report ปี 2021 นะคะ ได้มีการจัดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ซึ่งในปีนี้พบว่าฟินแลนด์ยังคงครองแชมป์ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก 4 ปีซ้อน โดยมีคะแนนความสุขอยู่ที่ 7.84 คะแนน 10 อันดับประเทศที่มีความสุขได้แก่ อันดับ 1 ฟินแลนด์ 7.84 คะแนน อันดับ 2 เดนมาร์ก 7.26 คะแนน อันดับ 3 สวิตเซอร์แลนด์ 7.54 คะแนน อันดับ 4 ไอซ์แลนด์ 7.55 คะแนน อันดับ 5 เนเธอร์แลนด์ 7.46 คะแนน อันดับ 6 นอร์เวย์ 7.39 คะแนน อันดับ 7 สวีเดน 7.36 คะแนน อันดับ 8 ลักเซมเบิร์ก 7.32 คะแนน อันดับ 9 นิวซีแลนด์ 7.28 คะแนน และอันดับสุดท้ายนะคะ ออสเตรีย 7.27 คะแนน ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก 9 ใน 10 อันดับแรก ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปทั้งสิ้น มีเพียงนิวซีแลนด์เพียงประเทศเดียวที่อยู่นอกทวีปยุโรป ส่วนไทยเรานะคะอยู่อันดับที่ 54 ของโลกค่ะ
ค่ะเรามาดูข่าวที่ 1 กันเลยนะคะ วัคซีนโควิดไร้เข็มนะคะ Ad5-nCoV นะคะ แบบฉีดพ่น ทางหน่วยรัฐของจีนร่วมกับบริษัทแคนซีโนไบโอโลจิกบริษัทเอกชนสัญชาติจีน ได้ทำการทดลองและอยู่ระหว่างการพัฒนาวัคซีนแบบฉีดพ่น ซึ่งเป็นการทดลองที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยใช้วิธีการฉีดพ่นใส่เยื่อเมือก ซึ่งได้ประสิทธิภาพของตัววัคซีนไม่ต่างจากวัคซีนแบบฉีดแตกต่างเพียงวิธีการนำเข้าสู่ร่างกายเท่านั้นค่ะ ข้อดีของวัคซีนตัวนี้นะคะ ไม่มีอาการบวมหรือปวดนะคะ เข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มบอบบาง และสำหรับบุคคลที่กลัวเข็ม ลดความเสี่ยงจากอาการที่ไม่พึงประสงค์ จากกรณีที่ได้รับวัคซีนแบบฉีดค่ะวารสารการแพทย์นะคะ ได้ตีพิมพ์ผลการทดลองทางคลินิกระยะที่ 1 ของวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิดฉีดพ่น ผลการทดลองปรากฏว่าไม่มีอาสาสมัครคนใดเกิดอาการข้างเคียงรุนแรง ร่างกายของผู้เข้ารับการทดสอบ ทุกคนตอบสนองต่อวัคซีนภูมิคุ้มกันก่อตัวในระดับที่น่าพึงพอใจค่ะ ตัวยาของวัคซีนแบบสูดดมใช้ปริมาณเพียง1 ใน 5 ของวัคซีนแบบฉีด 1 โดส แต่สร้างระดับภูมิคุ้มกันเทียบเท่ากับการฉีดวัคซีน 1 โดส ขณะนี้กระบวนการทั้งหมดยังอยู่ระหว่างการทดลองทางคลินิกระยะที่ 2
มาต่อกันที่ข่าวโควิด -19 นะคะ ราชกิจจานุเบกษาประกาศป่วยโควิดแพ้วัคซีน เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินรักษาฟรี เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการกำหนดผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตราย กรณีโรคโควิด -19 ฉบับที่ 2 ระบุให้ผู้ป่วยโควิดติดเชื้อโควิดและประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการฉีดวัคซีนตามแผนการป้องกัน และขจัดโรคติดเชื้อโควิดจากภาครัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หากเกิดอาการแพ้วัคซีน หรืออาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 ถือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินที่จำเป็นต้องได้รับการรักษา ซึ่งไม่รวมถึงวัคซีนทางเลือกที่ให้บริการโดยสถานพยาบาล ซึ่งเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้รับการฉีดวัคซีนโดยประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะเรามาที่สถานการณ์โควิดในจังหวัดของเรานะคะ มีการรับตัวผู้ติดเชื้อจากต่างจังหวัดกลับมารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ทางเราของเป็นกำลังใจให้กับทางทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย และขอให้ผู้ป่วยโควิดที่รักษาตัวอยู่หายจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ สำหรับคนแม่ฮ่องสอนที่ป่วยด้วยโรคโควิดและประสงค์จะกลับมารักษาตัวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ติดต่อสายด่วนโควิดแม่ฮ่องสอนนะคะก่อนเดินทางกลับมาโดยติดต่อสายด่วนโควิดที่ 062-295-3064 นะคะทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะเพื่อเตรียมสถานที่โรงพยาบาลและคำแนะนำในการเดินทางค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงสำรวจสถานที่สำรองสำหรับจัดตั้งเป็นสถานที่กักกันเพิ่มเติมในอนาคต เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกานายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนาทิพย์เสมแย้มปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนายสังคมคัดเชียงแสนนายอำเภอแม่สะเรียงลงพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงเพื่อพิจารณาสำรวจสถานที่ที่อาจจัดทำเป็นสถานที่กักกันประจำอำเภอเพิ่มเติม ในกรณีมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและสร้างความมั่นใจในระบบการดูแลผู้ป่วยจะไม่ขาดแคลนเตียงโดยเบื้องต้นได้เดินทางไปสำรวจอาคารสนามแบดมินตันแม่สะเรียงอาคารกองร้อยทหารพรานและอาคารเรียนหลังเก่าของโรงเรียนบ้านห้วยหลวง ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างขอความร่วมมือให้ทุกท่านทุกหน่วยงานในสังกัดทั้งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐอื่นๆที่มีสถานที่ในลักษณะเหมาะสมให้รีบดำเนินการตรวจสอบความเป็นไปได้ ในการใช้อาคาร พื้นที่ หรือสถานที่ในการรองรับผู้ป่วย เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการทางด้านสาธารณสุข และมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทยต่อไปค่ะ
ในอำเภอสบเมยเน้นย้ำให้ทุกหมู่บ้านนะคะต้องจัดเตรียมพื้นที่พักคอยสังเกตอาการรองรับผู้ที่จะกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงและให้ผู้ที่เดินทางกลับมาต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนายผอบบินสะอาดในอำเภอสบเมยในฐานะหัวหน้าศูนย์อำนวยการและประสานงานการเฝ้าระวังโควิดและการป้องกันโควิด-19 อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเน้นย้ำให้ทุกหมู่บ้านต้องจัดพื้นที่พักคอยสังเกตอาการรองรับผู้ที่จะกลับมาในหมู่บ้านรับรายงานตัวผู้ที่กลับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วรายงานยอดให้อำเภอทราบในทุกวัน ผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง 29 จังหวัดให้เข้าพักในสถานที่พักคอยสังเกตอาการประจำหมู่บ้านหรือของอบต.เพื่อสังเกตอาการ 14 วันหากมาจากจังหวัดอื่นการจะได้เข้าพักในสถานที่พักคอยสังเกตอาการหรือไม่นั้นให้เป็นดุลพินิจของหมู่บ้านแต่ขอความร่วมมือให้กับเจ้าตัวอยู่ภายในบ้านไม่ไปที่ชุมชนหากไม่จำเป็นและให้สังเกตอาการตนเองให้ดีหากเริ่มมีอาการป่วยนะคะต้องรีบแจ้งให้ทราบและให้อสม.รีบดูอาการทันทีซึ่งใครจะกลับมาหมู่บ้านต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะและเจ้าตัวต้องไปรายงานตัวที่จุดคัดกรองของอบต.ก่อนจึงจะเข้าหมู่บ้านได้ค่ะหากมีผู้ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคให้รีบแจ้งอำเภอสบเมยทราบโดยทันทีการไม่ปฏิบัติตามมาตรการเช่นไม่ยอมรายงานตัวไม่ยอมแยกกักตนเองมีโทษตามพรบโรคติดต่อพ.ศ. 2558 มาตรา 51 หรือ 52 นะคะจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ข่าววันนี้ในอดีต วันนี้ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของการปกครองท้องถิ่น คือเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2434 ได้มีการจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรก ทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบล หมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และเป็นการให้ความสำคัญแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ
ค่ะเรามาดูที่บ้านศพขงนะคะหมู่ที่ 10 ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มีการประกาศมาตรการป้องกันโควิดและควบคุมโรคระบาดโควิด -19 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รอบใหม่นะคะโดยชุมชนมีมติที่ประชุมดังนี้นะคะ 1. บุคคลที่ทำงานในเมืองหรือพื้นที่เสี่ยง ถ้าจะกลับมาต้องแจ้งให้ทางผู้ใหญ่บ้าน อสม.หรือผู้นำชุมชนทราบก่อน 1 อาทิตย์นะคะ 2. บุคคลที่กลับจากพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัว 14 วันและทำตามกฎของที่กักตัว 3. ห้ามบุคคลใดไปเยี่ยมผู้กักตัว 4. ห้ามบุคคลที่กักตัวหรือหมู่บ้านอื่นที่อยู่ระหว่างกักตัวมาทำธุระในหมู่บ้าน 5. ห้ามบุคคลใดมาเร่ขายสินค้าในหมู่บ้าน ผู้ใดฝ่าฝืนโทษปรับ 5,000 ถึง 10,000 บาทพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะนอกจากนี้ทั้งหมู่บ้านแม่สามแลบและห้วยกองกาดนะคะได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ประกาศห้ามบุคคลภายนอกเข้าหมู่บ้านเช่นกันค่ะ
เกาะติดสถานการณ์โควิด -19 ชายแดนสารวินชุมชนบ้านท่าตาฝั่ง เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 ทางผู้สื่อข่าวชุมชนได้ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์โควิด -19 ในชุมชนบ้านท่าตาฝั่ง ซึ่งเป็นชุมชนชายแดนสารวิน พรมแดนไทยเมียนมา พบว่าชุมชนมีความปลอดภัยไม่พบกลุ่มเสี่ยง ซึ่งผู้นำชุมชนร่วมกับโรงเรียนได้มีมาตรการคัดกรองคนเข้าออกโดยเน้นบุคคลภายนอกที่เข้ามาในชุมชน รวมถึงลูกหลานที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดพื้นที่เสี่ยง หากเดินทางเข้าชุมชนต้องรายงานตัว กักตัว 14 วัน และให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบตามที่ชุมชนตั้งไว้อย่างเข้มข้น ทั้งนี้หากฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่อ สำหรับประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้าน ห้ามเดินทางเข้ามาในชุมชนโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย และที่ผ่านมาไม่พบการลักลอบเข้ามาในชุมชน โดยใช้เส้นทางธรรมชาติแต่อย่างใด นางสมศรีเกลือแน อสม.ชุมชนบ้านท่าตาฝั่ง ได้แสดงความกังวลโดยหวั่นว่าบุคคลภายนอกจะไม่เข้าใจและไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ชุมชนได้ตั้งไว้ นอกจากนี้ตัวเขาเองยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วยเนื่องจากการสัญจรไปมาที่ลำบากขึ้น และมีรายได้จากการขายของที่ลดลง เหลือเพียงวันละ 200-300 บาท จากเดิมที่ขายของได้มากกว่านี้ สุชาติ ปิยรัตนสกุล ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่ง กล่าวว่า ทางโรงเรียนร่วมมือกับชุมชนในการป้องกันโรคระบาดมาตรการที่กำหนด และจากสถานการณ์ดังกล่าว ชุมชนได้มีการตื่นตัวและปรับตัวโดยเน้นบริโภคผลผลิตที่มาจากชุมชน พึ่งพาอาหารจากป่าชุมชน และดูแลสุขภาพด้วยการบริโภคอาหารสมุนไพรจำพวกของขม เพราะสามารถสร้างภูมิต้านทานในร่างกายได้ค่ะ
เตือนผู้ใช้ถนนที่สัญจรระหว่างบ้านแม่สามแลบ บ้านท่าตาฝั่ง หลังจากที่ฝนตกอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะ ให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เนื่องจากสภาพถนนลื่น พื้นผิวถนนขรุขระ เป็นหลุม บ่อ บางจุดพบมีการทรุดตัวของขอบถนน อีกทั้งป้ายสัญญาจราจรไม่ชัดเจน จึงอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ง่าย
มาต่อกันที่แม่สามแลบนะคะ ฝนตกหนักดินสไลด์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรุดเข้าช่วยเหลือและเคลียร์เส้นทางสัญจร จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย กองร้อยทหารพรานที่ 3606 ฐานปฏิบัติการแม่สามแลบ ร่วมกับอบต.แม่สามแลบ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอแม่สะเรียง และฝ่ายปกครองอำเภอสบเมย เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่หมู่ 1 บ้านแม่สามแลบจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากฝนตกหนักดินสไลด์ ต้นไม้ล้มพาดสายไฟขวางทางจราจร สายไฟฟ้าได้รับความเสียหายบางส่วน และส่งผลให้หลังคาบ้านของชาวบ้านได้รับความเสียหายเล็กน้อย 2 รายคือ นายมายิตพงษาวานิชและนางสาวโมโม่ไม่มีนามสกุล และมีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย 1 คัน อย่างไรก็ตามนะคะ ในระยะนี้ขอให้ประชาชนที่บ้านเรือนตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหมั่นติดตามสภาพอากาศ และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านค่ะ
ค่ะเรามาปิดท้ายด้วยข่าวอุบัติเหตุกันนะคะ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 เวลา 16:40 น.ได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะของชาวบ้านแม่หลุย ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย ตกข้างทาง เนื่องจากสภาพอากาศตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ถนนลื่นก่อให้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะของชาวบ้าน ล้อรถได้ตกข้างทาง ชาวบ้านในหมู่บ้านและผู้คนที่สัญจรแถวนั้น จึงได้ช่วยกันลากรถที่เกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นมา โดยใช้รถกระบะถึง2คันขึงเชือกและลากขึ้นมาใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะลากรถคันดังกล่าวขึ้นมาได้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านเพจ Facebook และ YouTube Channel โอหมื่อโชเปอร์ ก่อนจากกันวันนี้ทิ้งท้ายด้วยภาพชาวบ้านที่กำลังดึงรถที่ติดหล่มระหว่างทางแม่ขีดถึงบ้านกอกหลวงค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันมยุรีเลโดและคุณอนัตยาชิชมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ